สวัสดีค่ะครูออม นี่ค่ะเอกสารยื่นทุนเรียนฟรี
นี่เธอกะจะเอาทุกปีเลยหรือไง เห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า
ก็เกรดหนูถึงอะค่ะ หนูก็แค่ใช้สิทธิ์ที่ตัวเองควรได้รับ
ว่าแต่เธอน่ะเกรดเท่าไหร่หรอ ปีนี้น่ะเขาเอาคนเรียนดีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ
สามจุดเก้าเก้าค่ะครู
อืมก็ดีว่างเอสามของเธอตรงนั้นแหละ
ค่ะครู คุณนุ้ยคะ ทำไมเอมี่ถึงได้ไปนักเรียน เพิ่งเข้าเรียนไม่ถึงอาทิตย์เองนะคะ
เธอได้เกรดเท่าไหร่นะ
สามจุดเก้าเก้าค่ะ
ฉันได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ อะเยอะกว่าเธออีก
เป็นไปได้ไงอ่ะ แล้วฉันจะหาเงินจ่ายค่าเทอมมาจากไหน
เธอก็ไปลาออกสิ ไปหาโรงเรียนที่เธอมีปัญญาจ่ายค่าเทอม
อ่ะไหนๆก็ไหนๆละครูขอพูดเลยละกัน เธอได้ทุนมาทุกปีแล้ว ปีนี้อ่ะเอมี่ขอไว้เขาจะได้เอาไปเป็นโปรไฟล์ในการสมัครเรียนต่อ หวังว่าเธอจะเข้าใจเนาะ
นี่คุณนุ้ยรับเงินใต้โต๊ะจากเอมี่เหรอคะ
ก็ใช่ไง นี่เธอจะทำอะไร
สวัสดีค่ะผอ.ครูได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ส่งหลักฐานไปให้ตำรวจด้วยนะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ
นี่เธอคุยกับใครอ่ะ อย่าบอกนะว่าคุยกับผออ่ะ
ใช่ไง ครูอ่ะไปปรับนิสัยของครูด้วยนะคะ ไม่งั้นเรื่องทุกอย่างจะสายไป
นี่เธอเป็นเมียน้อยผอเหรอ ฉันยืนแอบฟังเธอคุยกันอะ
เปล่านะ ฉันคุยคนเดียว
นี่เธอคุยคนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่ ถ้าฉันไม่ทำวิธีเนี้ย ฉันก็ถูกเอาเปรียบนะสิ
ฉลาดดีนี่
ใช่ไง ใครมันจะไปโง่เหมือนเธอล่ะ